หนี้เสียในระบบการเงินไทยกำลังกลายเป็นวิกฤตที่รุนแรง ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย ทุกมิติทั้งภาคธุรกิจครัวเรือนและรายย่อย โดยเฉพาะหนี้ที่สะสม และค้างคามานานจนกลายเป็นภาระหนักของทั้งลูกหนี้และสถาบันการเงินการจับจ่ายการลงทุน และการหมุนเวียนของเศรษฐกิจจึงชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องภาคธุรกิจขนาดเล็กหลายแห่งไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อใหม่ได้เนื่องจากมีภาระหนี้เดิมค้างคาปัญหานี้ขยายกว้างจนส่งผลเป็นลูกโซ่ต่อเศรษฐกิจ โดยรวมแม้ภาครัฐ ภาคเอกชน และธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เร่งออกมาตรการหลายรูปแบบแต่โจ ทอการแก้หนี้อย่างเป็นวงจรยังไม่ประสบความสำเร็จเต็มรูปแบบการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนไทยที่ใหญ่และฝังลึกจึงต้องใช้มาตรการมากขึ้น จนนำมาสู่ความร่วมมือของกระทรวงการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทย และสมาคม ธนาคารไทยผ่านโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้ เพื่อช่วยลูกหนี้กลุ่มใหญ่กลับเข้าสู่ระบบได้ธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังดำเนินการตั้ง เจวี เอเอ็มซี หรือบริษัทร่วมทุนบริหารสินทรัพย์เพื่อเป็นเครื่องมือพิเศษที่จะช่วยให้สถาบันการเงินจัดการหนี้เสียในระบบได้มีประสิทธิภาพขึ้นธนาคารไทยพาณิชย์และกรุงไทยกำลังพูดคุยเกี่ยวกับ เจวี เอเอ็มซี โดยคาดว่าจะมีความชัดเจนในช่วงต้นปีหน้าธนาคารกรุงเทพและทหารไทยธนชาติยังไม่มีแนวคิดจัดตั้ง เจวี เอเอ็มซี แต่เลือกที่จะบริหารจัดการหนี้เสียด้วยกลไกและทีมงานภายในของธนาคารเองเป็นหลักธกส.จะดำเนินการแก้ปัญหาหนี้ภาคเกษตรในรูปแบบ เอเอ็มซี In-house โดยไม่ได้เป็นการตั้งหน่วยงาน เอเอ็มซี ใหม่ แต่เป็นการบริหารจัดการภายในภายใต้กรอบอำนาจที่ธกส.มีอยู่การแก้ปัญหาหนี้เสียในระบบการเงินไทยจึงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและต้องใช้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อช่วยให้เศรษฐกิจไทยกลับมาฟื้นตัวและเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต